สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูกิ๊บบัวเด็ด วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนไป ดู บรรยากาศทุ่งนาบ้านนอกแถวบ้านเรา เมื่อวานฝนตกหนักมากตกสองวันนะ น้องอยากมาดู น้ำแม่เลยพามา เยอะ อันนี้เป็นนานะ นานะ อุ้ยใคร ใครลอย แล้วก็ไปตักตรงนู้นแล้ว นี่เรากำลังจะเดินไปเดินเล่นนะ แม่น้องก๊อตแล้วก็กุ้ง อันนี้มาเดินเล่นอยู่แถวบ้านนอกของเรา บ้านนอก แม่นั่นข้าวสีเขียวยังสวยเลย พูดไม่ค่อยเยอะนะครับ ทำไมทางนู้นมันมีแต่น้ำ ไปได้ กำลังเดินไปดูข้าว นี่ไงข้าวหวานแล้ว เขียวอึมเลย ตอนนี้เราก็ไปอยู่ถึงสระน้ำเลยนะ เอาไม่ได้ เดี๋ยวแม่ บัวสวยมาก แล้วไปดูข้าวกันดีกว่า
เลย
นาตรงนี้ก็มีคนหว่านข้าวแล้วนะ เจ้าของนาหว่านข้าวแล้ว ดูสุดนู่น ข้าวเริ่มออกแล้วอย่างสวยเลย ดูข้าวสิ โคตรสวยเลย เดี๋ยวเราจะเดินไปหาแม่ กลับปะ
แล้วมันก็เต็มสระนั่นแหละบัวแต่พากันถอนออก
หลังบ้านเราก็จะเป็นอย่างนี้นะ เขาทำถนนตรงนู้น เขาทำเขาทำถนนตรงนู้นให้ คน เขาขี่รถไปตลาดไปมา ทำยังไม่เสร็จฝนก็ตกแล้ว อืมทำตรงนู้นมันจะมีรถจอดตรงนั้นอยู่ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ถ้าอย่าลืมไปกดติดตามเพจเราด้วยนั่นจะขึ้นให้ดู บ๊ายบาย